าวขึ้นใหม่
ไปค่ะพี่น้องหลังเวต่อ
คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง
เข้าได้ไหม
มีแววมีแววเดี๋ยวไปมิกเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
มานะเหรอ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัด
เนี่ยมาแล้ว
ก็บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิไปโตใหญ่ได้จั่งใด หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้าอยาก
ป้าดเหงื่อเต็มหลังเลยวะ
งาเต็มเลย
จัดงานร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ขี่มันเอาไม้ไปไปดูลูก
แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่
โอ้หมอนี่อยู่ บ้านหลังใหญ่เลยเต็นท์ใหญ่
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ให้พี่แบงค์นั่งไลฟ์สดถ่า
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
เธอดูอะไร
หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
มันคือ
เทสเสียงบนเวที
หนูบ่กล้าบอกมันอยู่ข้างหลังย่านย่านมัน
แล้ว
แพง
นี่
แพงมามันคืออหย่างมาไล่เนี่ย
แล้วยุ่งเสียบ่ แล้วหัวด่าเธอคือหัวอึงมาก
เด้อจ้า
แล้วทรงผมเอ่ยอะไรเอ่ย
ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยัง
ใส่พี่แม่งใส่
มาไล่อึง
ก็ช่าง ก็ขอให้เอฟ
เอ้ยหลี
ซี คอยเป็นกำลังใจ
มาไล่อึง
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้ามาตลอด
อึงมันมีขาพร้อมเลย
แล้วก็คอยอยู่เคียง
ตัดออก
นี่เด็กขาหนูนี่
ข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
มาไรอึงแม่ไข่
ขอบคุณหลายหลายจ้า
แม่ไม่ได้ตั้งใจดอก
เอาไว้แม่
ตั้งใจแล้วล่ะ เจ้าตั้งใจ
นับไว้นับไว้เดี๋ยวไม่ใช่แบบจิกนับไว้
จริงไปหลายแล้ว
สองร้อยสี่สิบ
นะสองร้อยสี่สิบเจ้าบ่สี
นับตั้งแต่ตอนนับติบแล้วสะสมไว้ในสมองแล้วอ่าน
สะสมไว้
จริงไปหลายแล้ว
อ๋อได้แล้วยี่สิบอ่านคำนวณแล้วบวกแล้ว
เออ
ถ่ายรูปป่ะนี่
ไม่เป็นไรลูก
ฮะ
ให้แม่มันบาอีหลาปังปังดังดังปังปัง
ว่าท่านได้ว่าเลย
บ้านเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่แบบเป็นร้อยซื้อตะมง
ขอบคุณ ขอบคุณแม่ติ๋มที่ซอยชีวิตหนู ลงเวทีมาเสียงแหบอะค่ะ
เสียงแอบอ่ะ
แล้วกินน้ำอุ่นแม่มีน้ำอุ่นให้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ทีมมาจอบแล้ว
เห็นไหมเสียงแม่ก็ดีเหมือนเสียงหมอลำเลยอ่ะน้ำอุ่นลูก
แม่ได้ว่า อันอุ้ยแม่เสียงหนูแหบ
เดี๋ยว แม่จะขึ้นไปยืนรองอยู่ข้างสังกะสีค่ะ
ฮะไปยืนร้องช่วย
จะขึ้นมาไปยืนรองอยู่สันล้อมันจะมีมอนิเตอร์
มันจังสิได้ยินเสียงกันปะ
จะไปยืนรองอยู่ข้างสังกะสีจะได้ยินเสียงอยู่ติ
เดาเอาเดา
เดาเอาก็ได้
ไฟแนบออกไป
หนูกับคอเด้หนูกระถาอยู่แม่สิขึ้นตอนใดแม่สิลากเสียงตอนใด
ไฟไฟแนบออกไปเอาอีเมลแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างสังกะสี
มือว่านมือว่านยืนอยู่สั่นรออยู่
สันล้อมันมีมอนิเตอร์เลย
แต่ว่าแต่ว่าโทนเสียงเหมือนเหมือนกันน่ะมันมันเข่า
คือกันเลย
โมแม่ค่ะแบบ มันแบบลื่นได้ไหม
มาที่อันว่าสิว่าหยังลูกกันเฮียแตกเฮียแตกแล้วแม่เสียงหนูแหบไปไปลงไปกินน้ำเย็นอ่ะ
แบงค์มีรูปที่ว่าถ่ายไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลง
เจ๊กินอะไร
พี่แบงค์มาถ่ายให้หนูหน่อย
พอมาก็เห็น
ถ่ายไหนถ่ายข้างนอกหรือถ่ายข้างใน
สาวหางเครื่องพอดีเลยโพสโพสแบบกันมา
อุ้ยก็สวยเนี่ย
รูปนี่คือจอยอุ้ย
อันนี้
เดี๋ยวให้ได้ให้ให้พอดีเลยพ่อมาอะไร
อันนี้ อันนี้เมื่อนบ่
น้องแบงค์ รูปนี่มันเห็นกระดูกตรงนี้เด้
ค่ะเบอร์สามร้อย
ได้นี่แหม
แต่รูปนี่กระดูกตรงนี้คือบ่มีแล้ว
ไปสัมภาษณ์ก่อนปั๊มจากเปล่า
จำนวนเต็มค่ะ
ว่าผู้ใดเฮ็ดมาไล่พวกนี่
สามพัน
ไฟว่าแล้ว
มันเป็นอึ้งค่ะแม่
ไฟว่ามันคือเจ้าแฮง
ก็เลยยังอาย
ล่าสุด
โยมโยม
มันน่ารักนั่นแหละแบงค์
คือแม่แหลมบ่
ไอ้คนนั้นที่บอกว่าที่แบบว่าอันนี้เป็นโตอึ้งอันนี้เป็นหัว
พ่อดอกแม่ที่จริงอะหนูอยากได้กระโปรงมันเพชรขาพี่แม่มาพอแล้วเอาอึ้งเอาอึ้งเอาซ้ำนี่แหละ
แล้วเอารูปเอารูปตอนนี้มาถ่วมมาถ่วมมันเหรอเห็นยังบ่
มาพ่อ
ไปพ่อคอมเมนต์ก่อน
พี่นี่ค่ะพี่แบงค์มาถ่ายก่อนด้วยนะหนูขอแน่อุ้ยก็สวยแท้
บอกบอก
หนูขอแน่หนูขอแน่
อุ้ยอุ้ย
บอกค่ะ ไปถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายรูปพี่แบงค์จะไปถ่ายรูปให้หนู
ก็ต้องไปส่งให้หนู
นะ
รูปเมื่อวานหนูก็ไม่ได้
อะไร
รูปเมื่อวานหนูก็ไม่ได้
จะลงเร็ว
ว่าอย่าร้องให้หนูอ่ะ
บอกบอก
ก็ไปให้หนูลง
ส่งอยู่กับสัน
พี่น้องพี่อยากจะไปแคบเอาในรูปแล้วทำไม
มัน
เออ
ยังไปแคบเอา
บอบอันชัดความสวยมันต้องชัด
ก็ยืนเลยซอยลูกก็ว่าได้ยินเสียงหรอกแต่ว่าเดา
ให้เหรอปิดเสียงเอาปิดเสียงเอาเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นางลานางลาลืมอาย เอามาอะไรไปเก็บก่อนมาอะไรเอืองหน่อย <laughs> น้ำอะไร โอ๊ะโอ้ยไม่แท้งขาแม่แม่
เอาวางไว้หันในความก่อน
เดี๋ยวขอหามองหอย
นี่นี่วางไว้เดี๋ยวค่อยหอยไม่แคนอยู่พี่
อะไรเอืองหน่อยไปหรอโอ้ยไม่แทง ไปพี่น้องอ่าอายรูปในการที่ผมอายก็น้องมามันคุมไก่บักมัวเนาะอ่าสิเห็นเห็นเห็นอะไรได้อะไรเออเออเออพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าเมื่ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะส่วนพ่อกับแม่ว่านั่งคุยไลฟ์สด <laughs>
ก็ค่อยได้ว่าค่ะ